งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
อยากชวนเจ้าไปลงทงลงนาลำไมละนาคำแพง อย่าลืมเจอกันอาเทียมเลยต้องไม่แทนหาน้องแดงน้องอาจจะเกิดโยน งัดทั้ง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 งัด ไอ้ยอมมาหาเจ้าแห่งสิให้แสดงจังใดไอ้ฉันไปหาน้องไม่กับพ่อได้ได้เห็นขันจอบ่มีไผบ่บ่รอแต่หาไว้ขันจอบ่มีทางไปไปหาน้องไม่น้ำอายเด้ คือคำแท้ อยากทำแบบนี้บ้างอะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเห็นท่านี้ลองทำผมหน่อยนะ
อะไรนะ
ขอท่าเหมือนน้องเกียร์ขอดูหน่อย
ทำให้พี่ดูแบบทำให้พี่ดูเที่ยวเลยอ่ะ
ครับเนี่ย
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด ไอ้น้องไม่เท่าไหร่หรอกลูกชายแม่เดินหาเหลี่ยมหน้าดูเลย เอา ร้ายกาจนักนะเราอะ
ไปแล้ว
ร้ายกาจนักนะ
ไม่หรอกผมมาเดินวางพี่พี่มองไง
เอา นี่ผมผิด
ใช่ครับ
ผมไม่อยากให้คุณเห็นแบบนี้
ใช่ผมไม่ผมอยากให้พี่เห็นแบบนี้พี่พี่มากับใครอยู่กับผมไง
มาใครนะ
ไป พี่ไม่ได้มาพี่
พี่มากับพี่หนิง
เออไม่ใช่หรอก
นี่ ต้องการอะไรจากพี่ จ้าไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรครับ
ก็ไม่เป็นไรจะให้จะให้จะเต้นตามนี้ไหม
อันนี้เต้นไม่ได้หรอกพี่เอว
เต้นไหม
ไปทั้งตัวเลยพี่เนี่ย
อ่ะลองดูลองดูเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว แม่ผมว่าผมว่าไปอยู่ห้องผมทำได้นะ
เนี่ย เป็นเพราะแม่ส่วนหนึ่งเลยนะครับ
ไม่หรอกครับ
ที่ทำให้ลูกชายแม่หัดใช้เอวไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ใช่ ทุกทุกอย่างมันมันมันต้องเหมือนพี่ใหญ่ครับพี่ใหญ่เขาเขาเขาข้างที่แบบทำมาเยอะครับเรื่องเอวเนี่ยเขาเลยทำได้ครับ
ไม่ต้องพูด
เอาก็ผมเต้นไง
ไปกันต่อไปกันต่อ